แล้วก็ความดีที่หนูทำก็คือทำกับข้าวเองแล้วก็ทำให้แม่ด้วย ใช่ไหม นี่จ้ะเย่ได้แล้วพอดีเป๊ะเอาที่หนึ่งไม่ใช่ที่หนึ่งอันนี้ก็ที่หนึ่งเลยเรียกว่าอะไรซึ้งกระลอซอซึ้ง โอ้โหเต็มหน้าเลย โอเคเสร็จแล้วเราก็จะทำการตอกไข่แล้วก็มีไข่เดี๋ยวเราก็จะใส่ไป นี่ สวยไม่เคยตอกไข่สวยขนาดนี้มาก่อนเลยแม่ของเหลว แต่เปลือกไข่เป็นของแข็ง นะคะ จ้ะ คงไม่มีเปลือกไข่กรอบนะ <laughs> แค่นี้มันน้อยเกินเอาอีกสักฟอง จะปาดนมนะคะแล้วก็สมองมือใส่นมเข้าไปใส่พอประมาณถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็จะอันนี้ โอเคหนึ่งกล่องพอดีเลยไข่สามฟอง โอ้ตายแม่หนูขอโทษดีนะคะตีให้เข้ากัน สถานะของสารนะคะ มันตอนนี้มันกลายเป็นของเหลวนะคะ แล้วก็ตีไปตีให้เรารู้ว่ามันเข้ากันแล้วจะใส่ซอสหอยนางรมไปหนึ่งช้อนโต๊ะ โอเคพอ โอเคค่ะแล้วเราก็จะใส่ไปหนึ่ง เปลี่ยนแปลงทางเคมีเกิดขึ้นเพราะเราจะให้ความร้อนกับไข่ของเราไข่ตุ๋น ตอนแรกมันยังเป็นไข่ดิบผสมนมที่ตีรวมกันนะคะพอเรา ปิดฝา พอเราเอาให้ความร้อนนะคะ ไอไข่เนี่ยมันจะดูดความร้อนแล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงทางเคมีคือมันจะสุก แล้วการเปลี่ยนแปลงทางเคมีก็คือ มันเป็นแบบเราสามารถเปลี่ยนไปแล้วมันไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้มันไม่เหมือนน้ำแข็งละลายแล้วมันก็สามารถเอาไปกลับไปเป็นน้ำแข็งได้แต่ไข่อะมันสุกแล้วมันดิบต่อไม่ได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ ปิดฝาแล้วก็รอค่ะ โอ้ยแม่ร้อนหาที่จับ หนึ่งสองสามมาจะเช็คว่าโอ้โหสวยโอ้ยร้อนร้อนตายตายตายยกมือนี่สวยแล้วต่อไปแล้วก็โรยเห็ดหอมกับไม่ได้โรยแต่ร้อนไม่น่าห้าวตา แล้วเราก็โรย แครอทลงไปนะคะก่อนทำอาหารเราก็ต้อง ลืมล้างมือ โอ้ยสวยจัง ต่อไปก็มันเหลือแค่นี้แล้วก็เอาปะตรงกลางโอ้โห งานดูมีจุดเด่น ตอนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีแล้วนะคะนี่ไข่มันสุกแล้วเดี๋ยวเราต้องจิ้มเอาตะเกียบมาจิ้มนะคะอะไรนะคะตะเกียบ ถ้ามันมีเศษเนื้อไข่ติดขึ้นมาก็คือ มันไม่สุกนะคะแต่ตอนนี้มันสุกแล้วค่ะดูดิดูนะสูตรมันจะดึงๆนี่สะเทือนไปถึงตรงนี้ตรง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  โอเคค่ะสุกแล้วเราก็จะ รอก่อนแป๊บนึง ให้ผักมันสุกนะคะแล้วก็จะปิดฝา ตอนนี้ผักก็สุกแล้วนะคะนี่โอ้โหควันเต็มหน้าแม่เลย เป็นไงสวยไหม ดูมีความกระจุกอยู่กึ่งกลาง โอ้ แล้วเอาหน้าไว้ใกล้มันลวกนะ นี่นะคะ ผักมันสุกแล้วสีมันก็จะสวยๆแบบนี้ แล้วก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็หาที่จับนะคะ ไม่งั้นมันร้อนมาก แล้วก็ แม่ โอเคเราก็ได้ทำอะไรเราก็จะลองไปด้วยหลังแบบนี้เราก็ยกขึ้นมาเปิดไฟมันซึ้งสลอ แม่มันควันมันขึ้นมาไม่หยุดเลย ต่อไปเราก็จะโรยพริกไทยนะคะ โอ้โห โอเคทำอาหารวันนี้เป็นการเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย